สวัสดีทุกๆคนนะครับผมพบกับตามใจพีมนะครับผมวันนี้ผมก็ได้รับ คอนเทนต์มาจากพี่บุษดีนะครับผม ก็พี่บุษดีซัปโปโรเนาะถ้าเกิดว่าอ่านชื่อผิดก็กราบขออภัยนะครับผมก็พี่เขาให้ทำคอนเทนต์อันนี้ขึ้นมานะครับจริงๆผมได้ทำตั้งเอาไว้ ผมยังไม่ได้ทำเนาะแบบยังไม่ได้แบบ ตั้งชื่อหรือว่ายังไม่ได้ทำคลิปสอนเนาะ วันนี้ผมได้รับคอนเทนต์มาจากพี่บุษดีนะครับผมการขึ้น StreamYard แบบกลุ่มทำยังไงโอเค เดี๋ยวผมจะมาสอนทีละขั้นตอนนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ เคยล็อกอินหรือว่าลงชื่อเข้าใช้บัญชี StreamYard ให้กลับไปดูย้อนกลับไปดูคลิปต้นๆได้เลยนะครับผมการขึ้น StreamYard นะครับผมโอเค วันนี้มีชื่อหัวข้อว่าขึ้น StreamYard แบบทีมอย่างไรนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมกลับไปกดไปเข้าไปเนี่ยผมกดที่ปุ่มไลค์เบาๆนะครับผม ขอคนละ1คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตามใจพีมนะครับผมอันนี้ด้าน จอมันสายมูเนาะไม่ต้องไปสนใจเนาะ โอเค เดี๋ยวผมขอเช็คงานแป๊บหนึ่งเนาะขอเช็คงานแป๊บหนึ่ง โอเค โอเคเรียบร้อยเนาะ ก็ ก่อนอื่นเลยนะครับผมเข้าไปที่คำว่าสร้างนะครับผมแล้วก็กดคำว่า StreamYard นะครับผมโอเคช้าๆเนาะ เข้าไปที่คำว่าสร้างนะครับผมหลังจากนั้นมาที่คำว่าการสตรีมสดหรือว่าสตรีมสดนะผม ใช้สตูดิโอหรือวิดีโอไว้บันทึกไว้ล่วงหน้านะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมให้เรามากดที่บ้านของเราเนาะบ้านอันไหนก็ได้ที่เราสร้างเอาไว้อะ อย่างเช่นของผมเนี่ยมีตามใจพีมมีบ้านลองตามใจพีมมีพีมเนาะครับผมมี3ช่องเนาะ ก็ไปที่ช่องของเรานะผมก็คือ การขึ้น ไลฟ์สด แบบทีมนะครับผม กดสร้างการออกอากาศนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะใช้ในการอุปกรณ์ในการเทส1อันนะครับผมเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์เข้า โอเคอันนี้ผมไม่ได้นะเนาะขอใช้การนี้แล้วกันโอเค หลังจากนั้น ผมจะส่งลิงก์สมมุติว่าเวทีเนี้ยถ้าเกิดคุณซื้อเรามาทำความเข้าใจกันก่อน เราซื้อแบบทีม เราสามารถซื้อแบบแพ็กเกจที่สามารถซื้อได้ เดี๋ยวผมออกไปสตูดิโอก่อนออกนอกสตูดิโอก่อนโอเค ไปที่การตั้งค่าทีมเรามาทำความเข้าใจกันตรงนี้ก่อน การข้อมูลแพ็กเกจนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาดูว่ามันเป็นยังไงบ้างอัปเดตแพ็กเกจเป็นยังไงฟรีเราขึ้นได้แค่6คน 6 คนเนี่ยมันจะมีข้อจำกัดใช้ได้แค่20ชั่วโมงนะครับผมจำนวน stream ที่กำหนด นะครับผมอันนี้ผมได้พูดไปตั้งแต่ต้นแล้วตั้งแต่การขึ้น StreamYard แล้วเนาะแต่จะมาพูดซ้ำให้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม <coughs> ขอโทษครับ โอเคถ้าเกิดว่าผมอยากจะได้แบบ10คน เราก็ต้องจ่ายแบบ basic มันก็จะมีแบบประหยัดกว่าจ่ายแค่120 บาทต่อเดือนนะครับผมมันจะมีอะไรบ้างไม่แสดงโลโก้ใน stream ไม่ StreamYard ได้ไม่อั้นเลยแบบสตรีมมิ่งได้ไม่อั้นนะครับผมมีผู้เข้าร่วม เข้าหน้าจอได้ถึง10คนนะครับผมบันทึกไลฟ์ส stream โลโก้ภาพซ้อนทับพื้นหลังอันนี้คือเรามีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน หลังจากที่ผมเข้า stream ให้ดูแล้วนะครับ stream ที่บันทึกไว้ล่วงหน้า มันก็จะบันทึกให้เนาะ stream ปลายทางแบบกำหนดเองเราจะ stream ในไหนบ้างใน Facebook ใน Twitter Instagram ก็ว่ากันไปใน TikTok ก็ได้เนาะ multi-stream สถานีปลายทางแห่ง3แห่งพร้อมกันคือถ้าเกิดว่าเราใช้อันเนี้ยมันสามารถได้ถึง3แห่งเลยนะ โดยที่แบบว่าเราแค่ไลฟ์สดแล้วก็เราก็เชื่อมต่อเข้ากับTikTok Facebook ทุกคนก็จะเห็นเราเหมือนกันแล้วมาดูกันถ้าเกิดว่า Professional นะครับผม ไม่แสดงโลโก้ใน StreamYard ไม่มีหัวโลโก้รูปเป็ด นะครับผมสตรีมมิ่งได้ไม่อั้นคือใช้เท่าไหร่ก็ได้มันไม่หมดละ ขออภัยครับผม มีผู้เข้าร่วมบนหน้าจอได้ถึง10คน ถึง10คนเลยนะ โอเคบันทึก live stream มันบันทึกให้เรียบร้อย โลโก้ภาพซ้อนทับพื้นหลังเหมือนเมื่อกี้เดะนะครับผม แต่ว่าในแพ็กเกจฟรีเนี่ยผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะมันจะไม่สามารถทำอะไรได้เลย แต่มันจะเป็นเหมือนลายน้ำที่เราซื้อเราได้มาฟรีๆเขาให้เรามาใช้ฟรีๆแค่1เดือน20ชั่วโมง ซึ่งเราต้องประหยัดมันเอาไว้เพื่อในการข้างหน้านะครับผมซึ่งเดือนหนึ่งเราก็ใช้แค่ไม่กี่ครั้งนะครับผมจะขึ้น StreamYard ไม่ถ้าไม่จำเป็นผมจะไม่ขึ้นนะครับผมก็มาดูกันต่อ สถานีปลายทาง อะไรเนี่ย แบบกำหนดเองนะครับผม multi-stream ปลายทางน้อย8แห่งโอ้โห ถ้า8แห่งเนี่ยคุณสามารถ stream ทีเดียวไลฟ์สดได้ทุกจุดเลย ทุกแอป นะครับผมมีกล้องเสริมให้ด้วยนะ แล้วก็ Full HD คุณสามารถปรับคุณภาพได้ ซึ่งจะแตกต่างกันนะครับผมโอเคเราเข้าใจกันแล้วเนาะ หลังจากนั้นกลับไปที่หน้า StreamYard ของเรานะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอเข้าเฟซแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวอย่างนี้แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมตัดเป็นคลิปให้ โอเค อันนี้ผมมีเฟซสำรองเนาะผมมีเฟซเก่าของผมโอเค เราจะปิดกล้องก็ได้นะ โอเคอ่ะทีนี้เราก็ส่งคำเชิญเนาะเข้าไปปุ๊บอ่ะ ส่งคำเชิญเข้าไปแล้วก็ เราก็ดึงตัวเข้ามานะครับผมอ่ะสมมติว่าผมเนี่ย คืออีกคนหนึ่งในทีมเนาะ อ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะมาอุ๊ยนั่นไง ไอ้จ้ะ แตกไหมนะจอ ว่าเดี๋ยวมันต้องล่วงสักวันหนึ่งมันต้องล่วง ดีที่ว่าแบบ โอ้ย ผมสัญญาตัวเองว่าจะไม่ทำโทรศัพท์ร่วงเลยเนี่ยถ้าไม่จำเป็นเนี่ย โอเคอ่ะ เรามาดูว่าใน ทั้งหมดเนี่ยเราสามารถเอาอะไรขึ้นได้บ้างอ่ะ สมมติว่าผมเนี่ยกำลังไลฟ์สดอยู่ แล้วผมอยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับทุกคนอ่ะสมมติว่าวันนี้ ผมได้ผ่านกด YouTube ผมอยากจะขึ้นมาขอบคุณที่ทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผมอันนี้คือผมตั้งเอาเองเนาะ ผมไลฟ์สดทิ้งเอาไว้นะครับผมคือทุกคนสามารถ มาที่ แบนเนอร์นะครับผมอ่ะ สร้างแบนเนอร์อ่ะสมมติว่า ขอบคุณ พี่บุษดี ที่ให้คอนเทนต์ของเรามาทำนะครับ คอนเทนต์นี่ผมไม่รู้เขียนถูกไหมนะมาทำนะครับ โอเคเราก็ต้องให้เครดิตเขาเนาะ โอเค อ่ะและนี่คือข้อมูลเครดิตของผมก็คือเราโชว์ไว้นะครับผมต่อมามีอะไรบ้างอีกอ่ะแชทส่วนตัวเนี่ยสมมติว่าคุณมีอยู่ทั้งหมด10คนในกลุ่มคุณเนี่ยมี10คน แล้วคุณจะต้องประสานงานกันหลังบ้านสมมุติว่าผมเนี่ย มีอยู่ประมาณแบบ ในทีมผมมีประมาณ10คน เนาะ10คนผมต้องประสานงานกันผมบอกว่าเดี๋ยวผมไปกินข้าวแป๊บนึงนะผมก็จะส่งแชทแล้วก็เราต้องบอกในกลุ่มของเราอีกทีนึงว่าไปกินข้าวเดี๋ยวกลับมาขอเวลาครึ่งชั่วโมงนะครับผมเข้าห้องน้ำด้วยเนาะ ก็บอกหลังบ้าน จังหวะที่เราพูดเนี่ย เราไม่สามารถพูดออกสื่อได้ในบางส่วน เราสามารถบอกผ่านแชทหลังบ้านได้ผ่านแชทส่วนตัวโดยที่หน้าบ้านเนี่ยจะไม่เห็นข้อความที่เราบอกนะครับผม ต่อมาครับผมเราจบไปที่แบนเนอร์แล้วเราจบที่แชทส่วนตัวแล้วเรามาตรงที่แบรนด์ แบรนด์มีอะไรบ้างมีข้อความ คลาสสิก คลาสสิก minimal block คือข้อความเนาะกล่องข้อความ blue bubble คลาสสิกคือทำปกติ แล้วถ้าเกิดว่า อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ ถ้าเกิดว่าเราซื้อแพ็กเกจ แล้วเราอยากจะได้ ภาพโลโก้มาแปะไว้เราจะต้องซื้อแบบ Professional ซึ่งถ้าเรากดแบบฟรีมันก็จะบอกเตือนเพื่อให้เราอัปเกรด นะครับผมซึ่งมันจะบอกว่ามีฟีเจอร์มีอันนู้นอันนี้มีทุกอย่างที่คุณต้องการ นะครับผม แล้วมีอะไรอีกล่ะภาพซ้อนทับมีอะไร มันก็จะขึ้นว่าถ่ายทอดสดด้วย StreamYard นะครับอะไรประมาณนี้ โอเคตามนั้นเนาะ ต่อมานะครับผมก็จะเป็น เกี่ยวกับคลิปวิดีโอทุกครั้งเนี่ยที่ผมทุกคนเห็นผมเนาะ ผมก็จะถ่ายทอดสดผ่าน StreamYard ใช่ปะ แล้วเวลาผมเป็นเจ้าบ้านเนี่ยผมก็ต้องเอา intro ของในบ้านมีอะไรบ้างล่ะ มันก็จะปิดเสียงของเราไว้นะครับผมมันจะปิดเสียงเองนั้นโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย นะครับผมแล้ว intro อื่นของผมล่ะตอนนี้ผมไม่ได้ใช้ใน gaming นะเนาะ นี่คือ เราเปิดคลิปได้
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back.
แล้วก็ตัวข้อมูลเวลาเนี่ยมันก็จะวิ่งอยู่ข้างล่างนะครับผมสมมุติว่าผมอยากจะเปิดอีกรอบนึงตอนเปิดคลิปก่อนจะถ่ายทอดสด และนี่คือข้อมูลทั้งหมดที่ผม จะสื่อให้กับคุณให้ได้เรียนรู้กันนะครับผมก็คือพี่บุษดีจะได้นำไปเรียนรู้พี่บุตรจะต้องดูคลิปไปแล้วก็ ทำไปด้วยควบคู่กับการไลฟ์สดนะครับผมต่อมามีอะไรอีกบ้าง สมมุติว่าผมเนี่ย ขึ้นคนเดียว สมมตินะครับว่าผมเนี่ยจำเป็นต้องขึ้นไปพูดคนเดียวบนเวที เดี๋ยวผมจะมาดูก่อนเมื่อกี้ ผมใส่ตัวเองเข้าไปในช่องแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะStreamYard เนาะ เปิดในโคม อันนี้เราขึ้นผ่านมือถือนะครับ ก็ในมือถือเนี่ยมันก็จะทำเหมือนกับคอม ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายต่อเนื่องกับคอมเนาะโอเคเข้าไปโอเค แต่ว่า ขอบอกเลยนะนี่ทุกคน ทุกคนเห็นไหมตัวละครของผมเนี่ยมันจะมี2คน ถึงทีนี้ อาจจะมีเสียงกล้องไงนะ สมมุติว่าบุคคลเนี้ย ผมสมมุตินะครับ ว่าเขาเนี่ยทำผิด มาทำแบบ ก่อกวนความไม่สงบ ลบออก แล้วถ้าเกิดว่าเขายังจะ ทำอีก เราก็สามารถ ลบออกไป แต่ว่าอันนี้มันไม่สามารถลบได้นะ เพราะว่า เราเป็นตัวตนอีกตัวตนหนึ่ง มันจะมีคำว่าเชิญออกจากสตูดิโอ นะครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่า เดี๋ยวนะสักครู่นะครับ โอเคผมออกละ นะครับผมอันนี้ผมออกแล้วเนาะ ก็คือว่าคุณก็แค่กดเชิญออกมันก็จะดีดไปเหมือนคุณชูดเข้าออกไปข้างนอกอะเนาะ โอเค ต่อมาแล้วถ้าเกิดว่าขึ้นคนเดียวแล้วมันรู้สึกเหงาเหงาอ่ะผมควรทำยังไงอ่ะก็ไปเอาเพลงมาสิ เราก็ไปหาเพลงที่ อะไรเขาเรียก ไปหาเพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์ มาใส่ไว้สมมุติว่าของผมเนี่ยผมไป เอาเพลงของอาจารย์มุกมาเปิดเพื่อโปรโมทให้กับอาจารย์เขาด้วยเนาะ เมื่อกี้ผมก็ลืมนะเนี่ยเมื่อกี้มาทำคือผมลืมใส่นะครับเนาะต้องขออภัยครับผม ก็ขอบคุณพี่บุษดีที่ให้คอนเทนต์มาทำนะครับ ก็เขาต้องการความรู้ตรงนี้เนาะแล้วก็แบบแชร์กันไปเนาะ โอเคสมมุติว่าผมอยากจะได้แบบดนตรีเบาๆนี่คือดนตรีที่แบบเราสามารถเปิดได้โดยตลอดต่อเนื่องเลย จะเอาแบบ dance ล่ะ dance ได้ไหม อ่ะ ไหม ร็อกนะ อ่ะแล้วถ้าเกิดว่าแบบ คุณไลฟ์สดเล่าเรื่องสยองขวัญกลางคืน ผมก็จะมีเอนทัวร์เนี้ย เห็นไหม นี่คือคุณสามารถใส่เพลงมาได้แต่เพลงนั้นดนตรีนั้นจะต้องไม่ติดลิขสิทธิ์เพลง เข้าใจนะ ต่อมาอ่ะผมอยากจะเอาเพลงอาจารย์มุกขึ้นมาฟัง และนี่คือผลงานเพลงที่แบบเราสามารถเอามาใส่ได้ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือ คุณจะต้อง ปรับระดับสมมุติว่าตอนนี้ คนมากันแบบ 4-5 คนคนในทีมเนี่ยขึ้นมา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 จนครบ10 คนแล้วคุณทุกคนเนี่ยคุยกันแข่งคุยกันแข่งแข่งกันคุยแข่งกันคุยแข่งกันจนแบบว่าคุยฟังเพลงไม่รู้เรื่องละปิดเถอะ นะครับผมเราสามารถมาหลีเสียงได้ตรงที่ตรงนี้เราอาจจะลบไว้สัก20 แต่ว่าเพลงมันก็ดนตรีมันก็ยังได้ยินอยู่นะ ก็ทั้งหมด ที่มีก็คืออย่างนี้นะครับผมมันก็จะมี สมมติว่าตัวผมเองผมก็ ออกก็คือกดปุ๊บแล้วก็มันจะมี คำว่าเชิญออกแต่ว่าไม่ใช่ตัวเรานะ นี่คือตัวผมเองที่ผมเอาขึ้นมานะครับผมเอาขึ้นมา2เครื่องเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ ถ้าพี่บุตรยังไม่เข้าใจก็เดี๋ยวโทรหาผมได้เลยโดยตรงนะครับผมแล้วเดี๋ยว จะสอนให้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วคราวนี้จะจับมือทำเลยนะครับผมผ่านออนไลน์เนาะ ก็คลิปนี้ก็ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ มีประโยชน์มีความรู้ทำให้ทุกคนได้รับความรู้ทำให้ทุกคนได้ ไอเดียได้ข้อมูลได้อะไรหลายๆอย่างเนาะ ก็ขอคนละ1 love ขอคนละ1คอมเมนต์1กำลังใจ1 love 1กำลังใจ แล้วก็ช่วยเป็นแรงผลักดันนะครับผมให้ผมได้ทำคลิป ต่อไปในวันข้างหน้าเนาะ ถ้าเกิดว่าพูดอะไรผิดประการพลาดอะไรอะไรก็ไปก็ขอกลับขออภัย ต่อมาครับผมสมมุติว่าผมเนี่ยอยากเปิดกล้อง แต่ผมเนี่ย ไม่อยากให้เห็นหน้าก่อน เราสามารถมาเล่นตรงนี้ได้คำว่าทั่วไปนี่เดี๋ยวให้ดูหน้าหล่อๆของผมเนี่ย หล่อๆเลย ทุกคนก็จะเห็นว่าความละเอียดมันก็จะปรับไม่ได้ใช่ไหมมันจะปรับได้แค่ 720p นะครับผมนี่เห็นไหมทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับผม โอเคต่อมาครับผมก็ไปที่เสียงเนาะเสียงเนี่ยเราก็มาเลือกค่าไมค์เนี่ยไมค์ M900 ที่ผมเคยรีวิวไปนะครับผมใครอยากจะดูก็ไปดูในรีวิวได้เนาะ ต่อมานะครับผมก็จะมาดูเกี่ยวกับพื้นหลังพื้นหลังคือ background ที่เราต้องการเอามาใช้นะครับผมสมมุติว่าผมเนี่ย อยากจะโชว์เรื่องเนี้ย หมุนนะหมุนนานไปไหม สมมุติว่าผมเนี่ยอยากมาอยู่ตรงเนี้ย เรื่องเล่าสยองขวัญกับพีม Channel ผมสามารถเอาเนี่ย background เนี่ยมาขึ้นมาพูดได้โดยที่เอา background เนี่ยมาพูด แล้วก็มาเล่าประสบการณ์กันเรื่องสยองขวัญของพีมเกมตามใจพีมแต่ว่าตอนนั้นอ่ะคือผมยังไม่เปลี่ยนชื่อไงผมยังใช้ชื่อช่องนี้อยู่เนาะ ก็เอาปกเก่ามาเนาะ ถ้าเกิดว่าอยากจะเปลี่ยนปก ผมอยากจะไปอยู่ที่ริมทะเลล่ะ ได้ไหมได้ไหมบังตัวเองเต็มๆเลยบังตัวเองที่นั่งนะที่นั่งตรงนู้นนะ ก็มันก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นแบบ มัวมัวนิดนึงมันเหมือนกับว่าเราก็ไม่ได้หายไปเสมอไป นะครับผมโอเคแล้วถ้าเกิดว่าผมอยากจะ ปิดตรงนี้ล่ะปิดไม่ให้เห็นผมเลยกดที่คำว่าใช้หน้าจอสีเขียว ทุกคนก็จะไม่เห็นผมเลย นะครับผมก็จะเห็นแค่ผมนั่งเหงาเหงาเงาหงอยอยู่คนเดียวนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมก็ ทั้งหมดที่ผมบอกมา ก็จะประมาณนี้ ก็ประมาณนี้เนาะถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆหากผมพูดเร็วไปมีติดขัดบ้างหรือมีคำหยาบคายใดหรือผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย คลิปนี้ผมตั้งใจทำให้พี่บุตรเพราะว่าเมื่อคืนก็ผิดสัญญาพี่เขาเนาะว่าจะทำให้แต่ว่าในความตั้งใจอ่ะพอเราก็ตั้งใจเต็มที่ทำให้พี่เขาเนาะเมื่อกี้ก็นี่ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมหยุดเนาะไม่เป็นไรผมก็ได้พักคืนนี้ให้เต็มที่ แล้วเรามาเจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้าใครที่มีคอนเทนต์อะไรอยากให้ผมทำคลิปอะไรเกี่ยวกับอะไร ก็แนะนำกันเข้ามาได้ใต้คอมเมนต์นะครับผมก็ ถ้าเกิดไม่มากกว่าแรงก็จะทำให้เนาะ ก็ส่งมาให้ผมเรื่อยๆเพราะว่าตอนนี้ผมก็กำลังว่างงานอยู่เพราะว่ากว่าผมจะทำคลิปเสร็จเนี่ยก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันนะครับผมก็เดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวนะครับผมแป๊บนึงนะเปิดกล้องให้ดูดีกว่า สำหรับวันนี้สวัสดีครับไปแล้วนะครับผมบ๊ายบายไปเจอกันครับ